30 อะไรนะ มาเลย
ว่าโต๊ะมาเพิ่มเลย
โอ้หนักอะ นี่ใหม่อยู่เนี่ยใส่
อาจารย์ถือเข้าสัก กระสอบ
เดี๋ยวจะ
ยิ้มแบบมีความสุขลองนั่น
ก็เราก็อยากจะทำบุญของเราก็มีอยู่แล้ว พอมีเหตุการณ์ต่างๆ ถ้าคนไทยของเรา มีเหตุการณ์ไฟไหม้ฝุ่นควันอะไรต่างๆทางวัดโลกโมฬีก็ไม่นิ่งนอนใจ โดยเพราะเราเป็นพระสงฆ์เราก็อาศัยชาวบ้าน เมื่อพระสงฆ์อาศัยชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อนเราก็ช่วยกัน โดยเฉพาะในเมืองไทยเราเป็นชาวพุทธ แล้วก็เมื่อชาวพุทธเราเดือดร้อนหรือมนุษย์โลกเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือ เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาทที่ พระเจ้าอยู่หัวของเราดูแลประสบนิกรให้ความประชาชนมีตั้ง5,000 กว่าโครงการ เราในฐานะที่เป็นชาวไทยก็ ทำอะไรได้ก็ทำไป อย่างวันนี้ก็นำเอาข้าวสารและไข่ไก่และเครื่องสังฆทานต่างๆ ไปมอบ ให้เขาได้แก้ไขในยามวิกฤตก็คือน้ำท่วม ถือเป็นโอกาสในการได้สร้างบุญสร้าง